สอนเล่น Bridget นะครับ เรามาเริ่มที่อาวุธ 6 ดาวของตัว Bridget กันก่อนเนอะมา อาวุธ 6 ดาวของ Bridget นะครับ ก็ไม่ได้ให้เอฟเฟกต์อะไรที่เวอร์วังมากเนอะ บวก damage ลูกแก้วแดงนะครับ ก็ไม่ได้ดีอะไรมากรีลูกแก้วแดงง่ายขึ้นนะครับ เพราะตอนเรากดบล็อกกด parry เนี่ย เราก็จะได้ลูกแก้วแดงเพิ่มขึ้นด้วย และอย่างสุดท้ายก็คือเราจะได้เกจจุดไฟเยอะขึ้นนะ เกจจุดไฟก็คือตอนเรากดลูกแก้วสีฟ้าค้าง มันจะได้เกจไฟขึ้นอย่างนี้ โอเค มาเริ่มที่ combo ต่อนะ Bridget เนี่ย มันจะมีเกจอยู่ 2 อันนะ เกจอันบนครับจะเอาไว้ดูว่าเราสามารถ parry ลูกแก้วฟ้าตัวเองได้กี่รอบ ซึ่งสูงสุดทำได้ทั้งหมด 6 รอบนะ ส่วนข้างล่างเนี่ยไอเกจสีขาวๆเล็กๆเนี่ย ผมจะเรียกมันว่าเกจน้ำมันก็แล้วกัน น้ำมันเนี่ยพอมันขึ้นมาตาม skill ที่เรากดเนี่ย พอเรากดลูกแก้วแดงมันจะเปลี่ยนไอเกจน้ำมันเนี่ยกลายเป็นเลข ulti ยิ่งเลข ulti เยอะ ulti เราก็จะยิ่งแรงครับ สูงสุดได้ที่ 300 stack เนาะ สังเกตตรงด้านลูกแก้วเรานะ มันจะมีขีดขาวๆอยู่ตรงนี้ ขีดขาวๆเนี่ยมันจะขึ้นมาทุกๆ ลูกแก้ว 3 ลูกที่เราเก็บ ยิ่งเยอะยิ่งแรงนะครับ แล้วพอกดปุ๊บ ถ้าเกิดมันเยอะกว่า 3 ลูกเนี่ย มันจะนับว่าเรากด 3 ลูกเลยแบบนี้ Damage อยู่ที่ 633ดูนะพอนี้ผมเหลือ 2 stack เหลือ 194 เห็นไหม damage มันก็จะต่างออกไปเนาะ ลูกแก้วฟ้าก็เหมือนกัน อยู่ที่ 26 29 แต่พอเหลือ 2 อันผม โยนไปปุ๊บเหลือ 15 16 ประมาณนี้นะ โอเค เรามาดูว่าลูกแก้วแต่ละลูกทำอะไรได้บ้างนะ เริ่มจากสีแดงก่อนนะ เราสามารถได้ลูกแก้วสีแดงจากการตีปกติเนาะ เราก็จะได้โบนัสในการโจมตีรอบสุดท้ายเนี่ยได้มาพิเศษ 3 ลูก ลูกแก้วสีแดงเนี่ยเราสามารถกดค้างยีได้ ถ้ามี stack เดียวนะ มันก็จะชาร์จแค่นี้ มันคือการเคาน์เตอร์นะครับ ถ้ามีมอนมาตี เราก็จะสวนเข้าไปอย่างนี้เลย แต่แนะนำว่ากดให้มันตรงจังหวะดีกว่า แล้วก็ถ้าเกิดเรามีลูกแก้วแดงถึง 3 ลูกเนี่ย ตอนเรากดชาร์จมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมี 2 จังหวะนะเห็นไหม มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคปะ ซึ่งลูกแก้วแดงเนี่ย เราควรกดให้มันติด parry แบบนี้ เราจะได้เกจเยอะมาก เห็นไหมเราจะได้ทั้งหมด 150 ก็คือใช้เกจน้ำมันไปครึ่งหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดเรา ไม่ติด parry เนี่ย เห็นไหม พอเราใช้ลูกเดียว มันได้แค่ 50น้อยมาก ดังนั้นกดให้ติด parry ดีกว่าครับ กดให้ติด parry เนี่ยไม่ยาก แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ติด parry แต่ว่าเราชาร์จครบ3 stack อย่างนี้ เราก็จะได้น้ำมัน 150 เหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะช้านะ ดังนั้น ติด parry มันก็เร็วกว่า โอเคปะ กลับกันถ้าเราชาร์จ2 stack ได้100เดียว ก็คือได้ stack ละ 50 เลยนะครับ กลับกัน ถ้าเราติด parry แม้จะมีลูกเดียวเราก็ได้ 150 แต้ม ซึ่งสูงสุดต่อรอบเนี่ยจะอยู่ที่ 150 นะ ถึงจะกด 3 ลูกก็ตาม แต่ว่าก่อนคุณจะกด parry ก็ดูเกจน้ำมันด้วยนะ ว่ามีพอหรือเปล่า ซึ่งลูกแก้วแดงเนี่ย ถ้าคุณใช้โดน สังเกตนะว่ามันจะโดนลดเกราะไฟนะ อย่างนี้เลย เห็นไหม ไม่ว่าจะจิ้มไปเลยหรือว่าเคาน์เตอร์หรือบล็อกก็ตามก็ได้หมดเลยนะเอฟเฟกต์ขอแค่ใช้โดนก็พอ ต่อไปมาที่ลูกแก้วฟ้าครับ ก็ได้จากการตีปกติเหมือนกัน แล้วก็ได้จากลูกแก้วเหลืองนะในการเปลี่ยนลูกแก้วแดงเป็นลูกแก้วฟ้า แล้วก็จำที่บอกได้ไหมว่าเกจข้างบนเนี่ยมาจากว่าเราสามารถ parry ลูกแก้วฟ้าเราได้กี่รอบ ตอนผมโยนไปเห็นไหมมันจะมีเกจสีเหลืองนี้ขึ้น ซึ่งสูงสุดเนี่ย6รอบ parry ลูกแก้วฟ้าคืออะไรเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะโอเค หลังจากที่เราโยนไปแล้วเนี่ย ถ้าเรากดลูกแก้วฟ้าอีกรอบหนึ่ง มันจะกลับมาอย่างนี้ แล้วมันจะมีแสงขึ้นมาแวบหนึ่งไอ้จังหวะแสงขึ้นมาแวบหนึ่งนี่แหละครับ มันคือจังหวะให้เรา parry นะ จะ parry จากการโจมตีปกติก็ได้ หรือว่าจากการบล็อกก็ได้เนาะ เออ ใช่ ผมลืมบอก ถ้าเรายืนนิ่งๆเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ขยับจอยสติ๊ก การพุ่งอ่ะจะเปลี่ยนเป็นการบล็อก แบบนี้ครับ เราจะได้เกจน้ำมันเยอะมาก เราสามารถเอามาใช้กับลูกแก้วฟ้าได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูกับการตีปกติเนาะ ตีปกติเห็นไหม เพิ่มมานิดนึง เพิ่มมาแค่แบบติดเดียว กลับกันถ้าเกิดสมมติเราใช้ท่าบล็อกแทน เห็นไหมว่ามันเพิ่มมาเยอะมากๆนะครับ แค่ว่าเราต้องยืนเฉยๆนะ ห้ามขยับจอยสติ๊ก ถ้าเกิดเราขยับจอยสติ๊กมันจะกลายเป็นการพุ่งแทนเนาะ หลังจากที่เราได้เกจน้ำมันแล้ว เราสามารถเอาลูกแก้วฟ้ากับลูกแก้วแดง combo กันได้ครับ เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย พอลูกแก้วฟ้ากลับมา แล้วก็กดลูกแก้วแดงครับ เราจะใช้เกจน้ำมันไปทั้งหมด 150นะ เราก็จะได้เกจ ulti มา 150 มันก็โดนลดเกราะเหมือนเดิมนะ เรามีวิธีเก็บเกจน้ำมันหลายแบบเลย แบบแรกก็คือจากการบล็อกครับ แบบนี้ แบบที่ 2 คือมาจากการบล็อกการโจมตีของมอนนะ แบบที่ 3 ก็คือเราบล็อกค้างไว้อย่างนี้เลย แล้วเราก็กดเด้งกลับมารัวๆ ซึ่งไอการทำแบบนี้เนี่ย มันจะไม่ได้น้ำมันเท่ากับการบล็อกให้มันติด parry ในจังหวะที่มันพอดีเนาะ มันก็ต้องทำ3รอบอะต่อไปคือบล็อกค้างกับการโจมตีของมอนครับ แต่ว่าเราจะเสียเกียรติหลบด้วยนะ วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือการตีปกติครับ ซึ่งวิธีนี้ก็ดีนะ เราสามารถกดกลับมารัวๆได้เลยอย่างนี้ แบบนี้ครับ เราไม่ต้องแบบรอจังหวะอะไรเยอะนะ เพราะตีปกติเนี่ยมัน time frame เยอะ แล้วก็เหมือนปูเหลาครับ ก็คือเราสามารถพุ่งผ่านดาบของตัวเอง เรียกว่าโล่ดีกว่า พุ่งผ่านโล่ของตัวเองอย่างนี้ได้เพื่อเอา matrix เนอะลูกแก้วทั้งหมดเนี่ยสามารถเก็บได้สูงสุด 16 อันเนอะเหมือนกับตัวละครอื่นๆนั่นแหละ แล้วพอเราเปลี่ยนสีแดงเป็นสีฟ้า 16 อัน แล้วถ้าเกิดเราอยากเก็บสีแดงอีก เราไม่สามารถเก็บได้แล้วนะ อย่างนี้ มันจะไม่ขึ้นนะ เราต้องใช้สีฟ้าไปก่อน วิธีใช้สีฟ้านะครับ คือเมื่อเรามี8 stack ขึ้นไปเนี่ย มันจะมีเป็นไฟขึ้นรอบลูกแก้วเนอะ หลังจากนั้นให้เรากดค้างครับ บริดเจตจะกระโดดเตะอย่างนี้ครับ แล้วเราก็จะได้ stack จุดไฟมา สูงสุดเก็บได้ 20 อันนะครับ พอเรา ulti ตอนที่มอนติด stack นี้เนี่ย มันจะทำให้ติด damage over time หรือ DoT นั่นแหละ เป็น damage เผาไหม้ นี่เราสามารถเก็บได้ 20 อัน ถ้าเกิดเตะซ้ำไปถึงเลขจะเยอะกว่า มันก็ได้แค่ 20 แล้วก็ stack นี้เนี่ยสามารถเก็บข้ามมอนได้นะ เห็นไหม พอบอสตัวหนึ่งตาย มันก็จะไปติดถึงบอสอีกตัวหนึ่ง ดังนั้นพอเราสามารถใช้ได้เนี่ยจะใช้ไปเลย ต่อไปลูกแก้วเหลืองอันสุดท้าย หน้าที่เดียวของลูกแก้วเหลืองคือเปลี่ยนลูกแก้วสีแดงเป็นลูกแก้วสีฟ้าครับ นั่นแหละครับหน้าที่ของลูกแก้วเหลืองมีแค่นี้เลย ก่อนพาไปดู combo นะครับ จะฝากอะไรนิดนึงก็คือ ถ้าเราตีปกติเพื่อเก็บลูกแก้วแดงเนี่ย เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราตียาวเลย มันจะช้า แต่ถ้าเกิดเราพุ่งแล้วตีเนี่ย มันจะขึ้นท่ารำเลย ซึ่งจะเร็วกว่าเนาะ มาเริ่มที่ combo ก่อน สลับตัวลงมา แล้วเราก็ปาสีฟ้า แล้วเราพุ่งครับไปตี บวกกับการเรากดลูกแก้วสีฟ้ากลับมาอย่างนี้ครับ ทำสัก3รอบนะครับ หรือว่าทำจนเกจน้ำมันเต็มเลยแหละ แล้วเราก็กดสีแดง2รอบอย่างนี้ จากนั้นเราก็ ulti ครับ ulti บริดเจตเนี่ยมาค่อนข้างเร็วนะ แค่ทำ combo ติด ต่อไปนะครับเป็นแบบแปะ dot แล้วออกเนะ ทำเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราเปิดด้วยลูกแก้วแดงเนะ แล้วก็ตีปกติเพื่อเก็บลูกแก้วแดงครับ อย่างนี้ พอได้ลูกแก้วแดงขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้เราตีปกติอีกสักแป๊บหนึ่ง จนกว่าลูกแก้วเหลืองเราเนี่ย มันจะกลายเป็นสว่านอย่างนี้ครับ แล้วให้เรากดท่าสว่านเพื่อเปลี่ยนแดงเป็นฟ้าครับ แล้วจังหวะสว่านให้เรากดลูกแก้วฟ้าให้มันเด้งกลับมาโดนเรา แล้วก็กดค้างลูกแก้วสีฟ้าเลยครับ มันจะติด dot อย่างนี้ แล้วเราก็ ulti ครับ เราไม่จำเป็นต้องทำให้มันถึง 20 ก็ได้นะ เพราะมันจะเสียเวลาหน่อย ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวที่ตีแรงกว่า ก็สลับตัวตีแรงกว่ามาได้เลย ต่อไปเป็นเรื่องของ rank เนอะ โอเค มาเริ่มที่ S5 เนอะจะบวก damage ตีปกติกับลูกแก้วเหลือง แล้วก็บวกลูกแก้วแดงกับสีฟ้าฟรีตอนเราสลับตัวลงมาเนอะ 2S เนี่ยจะบวก damage ลูกแก้วแดงตามเกจน้ำมันที่เรามี เราจะได้เกจน้ำมัน 150 ชัวร์ๆตอนบล็อกติดเนอะตอนสลับตัวลงมาบนสนามเราก็จะได้เกจน้ำมัน 150 ฟรีเหมือนกันครับ SS3 เนี่ยบวก damage ลูกแก้วฟ้าเนอะแล้วก็ตีปกติกับลูกแก้วเหลืองที่สุดท้ายเนี่ยจะลดต้านทานธาตุไฟของมอนได้ด้วย ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดี ส่วน 3S เนี่ยจะบวก damage ulti บวก damage DoT ก็คือ damage เผาไหม้นั่นเอง passive จาก QTE หรือว่าไอที่สุดท้ายเมื่อกี้ก็จะได้ลดต้านทานธาตุไฟเพิ่มอีก 5% ส่วน 3S ขึ้นไปเนี่ยก็มีแค่บวก damage เฉยๆแล้วไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรเพิ่มเติม ตามนี้เลยครับ ของสวมใส่ของสวมใส่ มาเริ่มที่ Memory ก่อน เซตซ้ายสำหรับคนที่ไม่มีตัวละครสายดาวินชีในทีม ฝั่งขวาก็คือสำหรับเอามาเป็นแท้งลดเกราะโดยเฉพาะ สำหรับอาวุธเนี่ยเรโซก็ลำดับความสำคัญตามนี้เลย ทีมที่บริดเจตสามารถไปอยู่ได้ก็มีทั้งทีมไฟสำหรับใครที่มีวาตานาเบะเนอะ แล้วก็สามารถอยู่ในทีมวอลได้ด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้มีแท้งตัวไหนเก่งๆ จะใช้ สุดท้ายนะครับก็คือเราปั้นบริดเจตดีไหมบริดเจตเนี่ยสำหรับคนที่เล่นช่วงนี้ก็จะแจกถึง 3S บวกเนอะ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีวัตานาเบะสามารถปั้นบริดเจตไปใช้ได้เลยนะ สำหรับการลดต้านทานธาตุไฟของบริดเจตเนี่ยสามารถทำได้ดีพอๆกับวัตานาเบะเลยนะ แต่ว่า damage ก็ยังสู้วัตานาเบะไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าบริดเจตเป็นตัว rank A วัตานาเบะเป็นตัว rank S เนอะแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีวัตานาเบะผมก็แนะนำว่าปั้นบริดเจตมาเล่นได้เลยครับ ตัวค่อนข้างเก่งเลยสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนละกันนะครับ